IP Report.
วันนี้เสนอตอน
สวัสดีครับนี่โคนันครับ
พี่
เดี๋ยวเอาใหม่
เหี้ยอะไรโกโบริ
อ้าวเป็นลุงเหรอครับลุง
ครับว่าไงโคนัน
ชื่อลุงอะไรนะครับ
โกโบริครับ
โกโบริและอังสุมาลินนะครับ
นู่นครับ โอ้ยเขาอย่าเล่น
นั่นคู่กรรมไม่เจอครับลุง
ชื่ออะไรนะจำได้ละ
ลุงเนี่ยอะไรไม่รู้ครับ
จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ
วันนี้มีเหตุฆาตกรรมอำพรางใช่ไหมครับ
ใช่
ฆ่าแล้วลืมข่มขืน
แม่อย่าเล่นแล้ว
ตลกหากินปีนี้แหละ ทำอะไรเจ็บปาก
เฮ้ยโคนันเฮ้ยโคนันเฮ้ยถูกแล้วไม่เล่นได้เร็วเลย
แล้วลุงชื่ออะไรลุงตะกี้ถามมาแล้วนี่
โกโบริลูกเอ้ย
โกโบริ คู่กรรมไม่เจอลุง
โอ้ยลูกจำชื่อเองไม่ได้ลูกเอ้ย
ตัดซอง ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคโอเค วันนี้มาคดีฆาตกรรมอะไรลูกเอ้ย
ฆ่าแล้วลืมข่มขืนลุงทำไมหนูไปที่ไหนแม่งคนตายทุกที่เลยว่าลุง
อะไร
คนนั้นไงไม่เคยดูออกข่าว
อายเขาอายเขา
จริงของจริงของเล็ก
ตายเดี๋ยวหลบ อีอยู่กันหมดเดี๋ยว
คดีฆาตกรรมครั้งนี้ ผู้ไขคดี เป็นคนที่แอบเอายาพิษใส่ในแก้วกาแฟ ใครวะ โอ้ ไก่
อะไร
อะไร
เอาเลยเอาเลย
แท้จริงหรือไม่ใช่ตัวจริง คุณคาคิโตะ คุณคนฆ่า คุณกาโตะ เกิดการจักเขมรในธุรกิจพันล้าน เขาหักเหลี่ยมกัน แล้ว ปอ จัดการเพื่อนร้ายแบบหักเหลี่ยมกันนักธุรกิจที่แบบเงินได้เงินแบบไม่ขาดทุนนะครับประมาณนี้ครับเขาก็ใช้แผนล่อลวงไปข่มขืนที่อพาร์ตเมนต์
ไม่ใช่ กระท่อม
กระท่อม แล้วนี้เขาไม่ยอมครับไม่ยอมไอ้คนเนี้ยครับเขาไม่ยอมเขาก็จัดไม้หน้าสามก็ข่มขืนจบครับ
คุณมีหลักฐานอะไรคะ
หลักฐานเหรอไม้หน้าสามมีรอยเลือดของนายคนนี้และมีขน
ไม่ใช่มีคีเล็บ
มีขี้เล็บและมีขนเพชรอยู่ที่ติดอวัยวะเพศของนายนั่น นี่แหละยังพิสูจน์ได้ว่าคุณคือ ฆาตกรร้ายที่ข่มขืนมาโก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  โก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 
เอาเดี๋ยวเข้า ใครเดี๋ยว โคนันมาเลยโคนันลุก
หมดแล้ว
นี่มันคนบ้านจากโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ตำรวจไปจับดิไปจับดิไปจับดิตำรวจไปจับดิผู้กองฮะ
จับคนนั้นเป็นคนไข้ที่หนีมา เฮ้ยชิบหายฉีดเข็มยาพิษ
มึงนั่นแหละคนร้ายไอ้คนถ่ายมึงอ่ะ
โอ้เฮียโอ้ชิตโอ้
เอาข่มขืน ฆ่าเขา มันใช้ไม้หน้าสามตีที่ห้องท้ายทอย
แต่ไม่ตาย
เป็นฉากเลยเอาเหยื่อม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 า
IP report.